สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Land of Love แผ่นดินไทย แผ่นดินแห่งความรักกับดิฉันเปรียนันกิตยาสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ประเทศไทยเป็นแผ่นดินทองที่ใครๆอยู่แล้วก็มีแต่ความสุขกายสบายใจ มีแต่รอยยิ้มความรักให้แก่กันค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าความสุขเหล่านั้นเกิดจากศาสตร์ของพระราชาค่ะ ที่พระองค์ได้สร้างผืนแผ่นดิน นั่นคือประเทศไทยของเรานะคะ ให้พวกเรามีแต่ความสุขสงบ มีทั้งรอยยิ้มและความรักค่ะ และวันนี้ค่ะ รายการ Land of Love นะคะ อยู่ที่สระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับคุณพิสิทธิ์พิบูลสิริค่ะ เป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือนะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของศาสตร์พระราชา และโครงการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าผอ.นะคะผอ.คะส้มอยากจะทราบถึงสำหรับภาพรวมทั้งหมดค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นของศาสตร์พระราชาอย่างไรบ้างคะผอ.คะ
ครับในสำหรับโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระพระราชดำรินะครับ
ค่ะ
เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้ มีพระราชดำรินะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือมูลนิธิชัยพัฒนาและก็คณะกรรมการคณะกรรมการพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับประสานงานโครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ได้ดำเนินการ ขุดสระเก็บน้ำอเนกประสงค์
ค่ะ
นะครับ ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงและอำเภอธัญบุรี
ค่ะ
ในจังหวัดปทุมธานี สระเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นสระเก็บน้ำที่สำคัญนะครับในแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ซึ่งในช่วง ฤดูน้ำหลากก็เหมือนทำหน้าที่เหมือนแก้มลิงนะครับซึ่งมาพักน้ำไว้ในในพื้นที่
ค่ะ
นะครับต้นน้ำนี้จะมาจาก ทางตอนบน
อ
นะครับที
ื
่
ม
แม่น้ำป่าสัก ผ่านมาทางคลองระพีพัฒน์แล้วก็ระบายลงมาในคลองระบายที่ห้าและที่หกนะครับเข้ามาสู่สระเก็บน้ำแห่งนี้
ค่ะ
นะครับ ด้วยความเป็นห่วงใยนะครับ พระองค์ท่านได้ พระราชทานสระเก็บน้ำนี้เพื่อประสบนิกร
ค่ะ
ในพื้นที่ในเขตตำบลคลองห้าและตำบลคลองหก
ค่ะ
นะครับให้มีน้ำนะฮะไว้ใช้ ใน ทั้งในฤดู น้ำหลาก และก็ฤดูแล้ง
ค่ะ
ฤดูน้ำหลากทำหน้าที่เป็นแก้มลิงนะครับพักน้ำไม่ให้เข้าไป
อืม ค่ะ
มีผลกระทบในพื้นที่นะครับส่วนในช่วงหน้าแล้งฤดูแล้ง
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ยังทำหน้าที่เป็นน้ำที่สำรองนะฮะช่วยเหลือพื้นที่เกษตร
ค่ะ
ให้มีน้ำได้ใช้ทำการเกษตร ที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็น เป็นพระราชดำริที่ทรงพระราชทานเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงพระราชทานให้แก่ประสบนิกรนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ของจังหวัดของเรานะครับ
ค่ะสระเก็บน้ำหรือว่าแก้มลิงก็คือทางพื้นที่ด้านหลังใช่ไหมคะผอคะนะคะพื้นที่ทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าอยากทราบอะค่ะผอผอคะประมาณทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ
ครับสำหรับสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องจากพระราชดำรินี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่นะครับ
อืมค่ะ
เป็นพื้นที่ที่มากพอสมควรสามารถกักเก็บ
ค่ะ
กักเก็บน้ำได้ถึงสามสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ อืม
แต่น้ำใช้การเราจะใช้อยู่ประมาณสิบล้านนะครับสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับที่เอาไปช่วยเหลือนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งด้านเกษตรกรรมและด้านอุปโภคบริโภคนะครับในพื้นที่
ค่ะ นะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นทั้งหมดของส่วนของการบริหารจัดการนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชาค่ะความหมายที่แท้จริงสำหรับตัวผอเองเนี่ยผอคิดว่าประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชามีความหมายอย่างไรบ้างคะ
ในเรื่องนี้นะครับ เท่าที่ได้ สัมผัสนะฮะหรือเท่าที่ทำราชการ
ค่ะ
รับราชการผ่านมาเนี่ย พระองค์ท่านทรงเหนื่อยยากนะครับเพื่อประสบนิกรของพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะในเรื่องของ การดูแลความเป็นอยู่นะครับให้ประสบนิกรของพระองค์ท่านมีความอยู่ดีกินดีนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ในส่วนของการบริหาร เรื่องการจัดเรื่องน้ำนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญซึ่งพระองค์ท่านได้มีสายพระเนตรที่กว้างไกลนะครับท่านจะสร้าง
ค่ะ
นะครับมีพระราชดำริให้สร้างพวกแหล่งน้ำนะครับแม้กระทั่งในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ได้มีพระราชดำริให้สร้างสระเก็บน้ำอเนกประสงค์แห่งนี้ขึ้นมาก็เพื่อประสบนิกรในพื้นที่ได้มีน้ำไว้ได้ใช้จะเป็นด้านการเกษตรแม้กระทั่งการอุปโภคบริโภค
ค่ะ
ในพื้นที่ณปัจจุบันนี้จะได้เห็นนะครับว่าประโยชน์ของสระเก็บน้ำแห่งนี้ ได้ <coughs> เป็นที่และเป็นที่ทราบกันนะครับทั่วในเขตพื้นที่เนี่ยนะครับ
ค่ะถ้าให้สรุปก็คือผอเนี่ยได้นำเรื่องของประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชาเนี่ยก็คือทางด้านประโยชน์ส่วนรวม
ใช่ครับ
และความเสียสละของพระองค์ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะมาปรับใช้ในหน้าที่การงานด้วยนะคะแล้วก็ในการบริหารจัดการคนรวมถึงข้าราชการทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการนี้นะคะค่ะและสำหรับประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชาเนี่ยผอมองว่าถ้าเรานำไปปรับใช้ในวิชาชีพหรือการบริหารจัดการในโครงการนี้หรือว่าในการดูแลข้าราชการต่างๆอะค่ะผอมีการนำไปปรับใช้ทางด้านไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ก็อย่าง ที่ผ่านมานะครับเราจะเน้นถึงเรื่องความพอเพียงนะครับความพอเพียงอันนี้จะเป็น ศาสตร์ของพระราชานะที่ควรยึดนะฮะยึดถือและยึดมั่นปฏิบัติในแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในส่วนของทางการบริหารจัดการ
ค่ะ
น้ำนะครับ เราก็ได้ มีการ ประชาสัมพันธ์นะฮะให้กับผู้ใช้ประโยชน์นะครับผู้รับ ผู้รับประโยชน์เนี่ยมีความประหยัดนะครับในการใช้ ทรัพยากรน้ำที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยอย่างพอให้ประหยัดและพอให้แบ่งปันกันอย่างทั่วถึง
ค่ะ
และก็พอเพียงนะครับ ในส่วนที่ ใน อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องที่ทาง ประชาชนทั่วไปนะครับได้นำโครงการทฤษฎีใหม่นะครับจะมีโครงการทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นการที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับ เมื่อมีน้ำเข้าไปในพื้นที่เราจะปรับ ให้สมดุลอย่างไรในการใช้น้ำให้มีประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับอันนี้ก็จะมีโครงการทฤษฎีทฤษฎีใหม่ซึ่งก็มีตัวอย่างหลายๆแห่งนะครับที่พระองค์ท่านได้มีอะไรได้มีพระราชดำริแล้วก็ได้พระราชทานพื้นที่ดำเนินการ นะครับมีการแบ่งใช้ การใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็น สระเก็บน้ำในไร่นาพื้นที่ นาพื้นที่สวนและก็ ที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะจากเท่าที่ฟังก็คือน้ำเนี่ยมีส่วนในการบริหารจัดการที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุตสาหกรรมนะคะทางด้านภาคการเกษตรเองนะคะรวมถึงพี่น้องชาวบ้านแล้วก็ประชาชนทั้งหมดเลยในประเทศไทยค่ะแต่ว่าสำหรับเนี่ยตัวผอ.เองมองว่าอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าเราอยากจะขยายวงกว้างเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชาจะทำให้ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางไหนบ้างคะ
ที่สำคัญกับชีวิต ครับ ถ้าเผื่อนะฮะอย่างที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะครับรู้จักใช้ทรัพยากร อย่างอย่างประหยัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ อย่าง เหมาะสมนะครับก็จะสามารถที่จะสร้าง
ค่ะ
นะฮะสร้างรายได้นะครับให้เพียงพอ
ค่ะ
ต่อการ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับที่มีรายได้อย่างพอเพียงนะครับ ในส่วนนี้นะเป็นส่วนที่สำคัญจะเป็นเหมือนขั้นบันไดนะฮะที่เริ่มต้นไต่ขึ้นไปนะครับ การเชียมัน เป็นศาสตร์ที่ทุกคนนะครับควรจะยึดและก็ปฏิบัตินะครับในเรื่องของความพอเพียงอันนี้นะครับ
นะคะ
ในในสิ่งที่หรือทรัพยากรที่เรามีอยู่ นะครับ
ค่ะสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะคะหลายๆบุคคลนะคะก็จะบอกว่าได้มีการนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้สำหรับตัวผอ.เองเนี่ยได้นำเศรษฐกิจพอเพียงแบบไหนบ้างนะคะไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
อ๋อนี่แน่นอนเลยนะฮะในชีวิตประจำวัน นะ <laughs> ครับในชีวิตการประจำวันนะฮะความเป็นอยู่ต่างๆนะครับถ้าทุกคนรู้จักว่าพอในสิ่งที่ตนมีอยู่นะครับมันก็จะเป็นทำให้จิตใจเรานะฮะเปิดกว้างนะครับเปิดกว้างในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมีอันพูดถึงว่าสังคมที่ในปัจจุบันเนี่ยครับซึ่งมันมีการปรับนะฮะปรับเปลี่ยนกับ ความเจริญด้านวัตถุ
อืมค่ะ
นะครับ ความเจริญเจริญที่เข้ามา นะครับอันนี้เป็นเป็นแนวทางทำซึ่งไม่ได้ยากที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ
นะคะ
เราอยากให้ทุกๆคนนะครับก็คงได้ศึกษานะครับในศาสตร์ของพระราชาของเรา นะครับ
ค่ะ ให้เยอะมากขึ้นและนำไปปรับใช้ด้วยนะคะ
ให้อย่างใช่ครับให้ให้นำไปปฏิบัติ
ค่ะ ส่วนตรงไหนบ้างคะที่พี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีค่ะ ควรจะเอาเรื่องของประเด็นศาสตร์พระราชาไปปรับเปลี่ยนในการดำเนินชีวิตบ้างคะ
อย่างที่ทราบกันนะครับประเทศไทยนี่เป็นประเทศเกษตรกรรม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกษตรกรของเราเนี่ยนะครับจะจะจะเห็นว่า ขยันนะครับเราพูดถึงนะมีความขยันมีความบากบั่น
ค่ะ
แต่ รายได้
อืม
ไม่เพียงพอกับรายจ่าย
ค่ะ
ยิ่งยุคปัจจุบันที่ผมบอกที่กล่าวมานะครับมันมี สิ่งต่างๆซึ่งมัน นำไปสู่นะฮะนำไปสู่วิถีชีวิตที่ ในปัจจุบันนี้ไม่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 มีอาจจะ ไม่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับตรงนี้แหละครับที่ผมพยายามอยากจะให้เรานะครับมาปรับ
ค่ะ
ปรับใน เศรษฐศาสตร์ ของพระราชาในเรื่องของความพอเพียงนะครับแล้วจะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมและก็
ค่ะ อืม
ชีวิตปัจจุบันนี้ได้นะครับ
นะคะ ในฐานะที่ผอ.เป็นอีกหนึ่งข้าราชการตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้ได้เป็นเกียรติมาสัมภาษณ์ค่ะ อยากจะให้ผอ.ได้พูดถึงว่าเราควรจะมีการบรรจุนะคะ ประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชาสำหรับตัวผอ.เองคิดว่าเราควรจะบรรจุอยู่ในหนังสือไหมคะ
เท่าที่ผ่านมานะครับเราก็มีหลายหน่วยงานนะครับซึ่งรับผิดชอบนะฮะใน
ค่ะ
ที่ทำในในในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ผมที่สำคัญคือคนไทยทุกคนนะครับควรจะ
ค่ะ
ได้ ศึกได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
ไม่มีในโลกในโลกนี้นะผมผมพูดว่าอย่างแบบนี้เลยนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีพระราชาที่ประเสริฐ
ค่ะ
โทษครับ ที่เหมือน ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ
ค่ะ ก็คือพระองค์ท่านเป็น เรียกว่าเป็นสุดยอดของพระราชา
สุดยอดของพระราชาครับต้องครับ
นะคะแล้วก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีคะ บุคคลตัวอย่าง
ถูก
มากๆเลยนะคะ
ครับผม
จะเรียกว่าบุคคลก็ไม่ได้ ก็คือพระองค์ท่านนี่คือเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ
ที่สุดของที่สุดครับ
ก็คือทุกคนนับถือยกย่องแล้วก็เคารพมากๆด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชา อย่างถ้าสมมุติว่าเราเป็นข้าราชการนะคะ เราควรนำเอาศาสตร์ของพระราชาด้านไหนบ้างไปปรับใช้สำหรับวิชาชีพล่ะคะผอ
ก็สิ่งแรกคือความขยันหมั่นเพียร
ค่ะ
นะความขยันความประหยัด
ค่ะ
ความอดทน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ความเชื่อมั่น
ค่ะ
นะครับใน ในพ่อหลวง
อ
นะฮะของเราพระองค์ท่านนะครับ
ืม ค่ะ
นะฮะเป็นตัวอย่าง
อืม
ให้กับข้าราชการทุกคน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงทั้งหมดกันบ้างดีกว่าค่ะ ผอ.คะสำหรับโครงการเนี่ยสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริอะค่ะ คือมีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องบ้างแล้วสำหรับบุคคลทั่วไปหรือพี่น้องชาวเกษตรกรที่สนใจสามารถเข้าชมอย่างไรได้บ้างคะ
อ๋อรายของหน่วยงาน ที่ ดูแลนะครับดูแลแล้วก็บริหารจัดการสระเก็บน้ำพระรามเก้าในเรื่องของบริหารจัดการน้ำนี่จะเป็นหน่วยงานของกรมชลประทานนะครับส่วนการบริหารจัดการทั่วไปนะครับในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริหารจัดการเรื่องการวิเคราะห์วิจัยในเรื่องของพลังงานทดแทน
อืม
อะไรต่างๆนะครับจะเป็นในส่วนหนึ่งนะครับในของมูลนิธิชัยพัฒนา
ค่ะ
นะครับมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้ดูแลกำกับอยู่
ค่ะ ค่ะเห็นเห็นผอ.บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีการเปิดให้เข้าชมสำหรับบุคคลที่สนใจ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้คือสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าชมได้ไหมคะ
ครับ
หรือว่ายังยังไงบ้างคะ
ก็ เปิดครับเปิดให้คณะนะฮะเป็นหมู่คณะนะฮะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมชมและก็ศึกษา
อืม ค่ะ
ในพื้นที่ของโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าแห่งนี้นะครับ
อ
โดยแจ้งไปที่มูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
ืม ค่ะ แล้วก็สำหรับบุคคลที่จะเข้ามาทั้งเยี่ยมชมเองเนี่ยหรือว่าอย่างพี่น้องชาวเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปอะค่ะสามารถจะเข้ามาศึกษาทางด้านไหนได้บ้างสำหรับในสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริอะค่ะผอ.คะ
ครับก็มีในเรื่องของ ตัวอย่างแปลงตัวอย่างของเศรษฐกิจนะฮะพอเพียงพืชไร่พืชสวน
อืมค่ะ
นะครับการแลปศุสัตว์อะไรต่างๆนะครับอันนี้จะมีตัวอย่างในในพื้นที่นะครับแล้วก็มีเรื่องของพันไม้ต่างๆในพื้นที่นะครับ
ค่ะ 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 อื มค่ะ
ซึ่งมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพันไม้ที่เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ที่ใช้ในการ ดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ส่วนด้านต่างๆก็เป็นเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับพลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็นกังหันกังหันลมนะฮะพลังงานลมนะครับแล้วก็
อืม
พลังงานจากแสงอาทิตย์ นะครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับผม
ใช่ไหมคะ แล้วคืออย่างตัวทุกคนที่มารับแล้วก็สานต่อก็คือว่ามาเหมือนการบริหารจัดการให้เกิดขึ้นใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยสำหรับโครงการนี้อะค่ะ
บริหารจัดการ ครับ ใช่
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ในขณะนี้ พูดถึงประโยชน์ที่ได้รับนะครับประโยชน์ที่ได้รับ
ค่ะ
เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะเป็นฝั่งทั้งคลองห้าและคลองหกนะครับที่ผ่านมาในช่วงฤดูแล้งนะครับสองสามปีที่ผ่านมาจะเข้าเข้าหยุดสู่ในช่วงฤดูน้ำ
ค่ะ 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 ค่ะ
น้ำขาดแคลนนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าพื้นที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการบริหารจัดการน้ำจัดรอบเวรกันใช้ผ่านพ้นวิกฤต
ค่ะ
ไปได้นะครับไปได้ ไม่ไม่ยังไม่มีผลกระทบ
อ
เลยืนะครับ
ม
เกษตรกรของเรานี่มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างมากในพื้นที่ที่กล่าวถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าผอ.มองว่าการที่มีสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเป็นโครงการที่ดีเลยเพราะว่าเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมให้กับพี่น้องนะคะในจังหวัดปทุมธานีเวลาเกิดในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยจะได้มีน้ำใช้อย่างพอเพียงแต่ว่าปัญหากรณีนั้นที่เกิดขึ้นล่ะคะผอ.คะก็คือตอนนั้นก่อนนั้นก็จะเป็นน้ำท่วมใหญ่ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอเรามีสระเก็บน้ำที่นี่แล้วเนี่ยสามารถจะจะช่วยยังไงบ้างอะคะ
อย่างที่เรียนนะครับตรงนี้สระเก็บน้ำแห่งนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนแก้มลิงแห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำเหนือที่หลากลงมานะครับในคลองจากคลองตอนด้านบนนะครับจะผ่านลงมาในคลองสาขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมาพัก
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ลงไปกระทบกับพื้นที่ปทุมจังหวัดปทุมธานีตอนล่าง
ที่ท่วมอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
จะพักไว้นะครับก็เหมือนทำหน้าที่แก้มลิงพักน้ำไว้ก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ช่วงน้ำลดเราถึงจะระบายออก ไปนะครับพื้นที่ตอนล่างของจังหวัดปทุมธานีจนถึงกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่ง ส่วน ในฤดูแล้งก็ทำหน้าที่อย่างที่นำเรียนนะครับก็ช่วยแบ่งปันแบ่ง จัด น้ำส่วนหนึ่งช่วยในเรื่องของการอุปโภคบริโภค นะครับ
อืมค่ะ
ในเรื่องของหน่วยราชการด้านด้านข้างเคียงก็ได้ใช้น้ำจากสระพระรามเก้าแห่งนี้ด้วยนะครับ
นะคะพื้นที่แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะผอ.คะก็จะมีบางพื้นที่นะคะที่มีการแบ่งปันส่วนนะคะทั้งเรื่องของทางด้านการปลูกพืชเองนะคะทางด้านเกษตรกรเองการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือเป็นโครงการแก้มลิงค่ะสำหรับโครงการแก้มลิงอะค่ะมีส่วนช่วยให้กับพี่น้องชาวปทุมธานีไม่ว่าจะเป็นคลองห้าคลองหกเนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ในส่วนฤดูน้ำหลากนะครับ ถ้าเป็นปริมาณน้ำที่จำนวนมากนะครับส่วนหนึ่งจะถูกเก็บพักน้ำไว้ณจุดนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือถ้ามีน้ำเยอะ
ครับ
น้ำที่เยอะก็จะถูกพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนยังไม่ให้ลงไปส่งผลกระทบกับพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่อาศัยในตอนล่างของจังหวัดนะครับจังหวัดปทุมธานีของเรานะครับ
ค่ะ
ในส่วนก็อย่างที่นำเรียนนะครับเป็นแห่งเดียวในจังหวัดนะครับที่เราได้สร้าง
อืม
พื้นที่สระถึง สองพัน กว่าไร่
ค่ะ
นะครับไว้
นอกเหนือจากโครงการแก้มลิงค่ะจากสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยสำหรับพี่น้องชาวปทุมธานีค่ะได้รับประโยชน์ด้านไหนอีกบ้างคะ
พูดถึง พื้นพื้นที่แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งมันก็สามารถเป็นแหล่งวิจัยและค้นคว้านะครับในมันเป็นแหล่งวิจัยและค้นคว้า
อืม ค่ะ
ในส่วนของพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็พันธุ์พืชต่างๆนะฮะที่ ได้นำเข้ามาปลูกในพื้นที่นะครับ เราสามารถที่จะมาเรียนรู้ชาวจังหวัดปทุมธานีแม้กระทั่ง คณาจารย์นักศึกษาต่างๆนะฮะก็เคยได้พานิสิตนะครับ
ค่ะ
มาเรียนรู้ในเรื่องของจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของ พลังงานทดแทนในพื้นที่แห่งนี้ได้หรือการบริหารจัดการน้ำ
ค่ะ
นะครับในพื้นที่แก้มลิงแห่งนี้นะครับก็สามารถมาเรียนรู้นะครับ
อืม
ในพื้นที่ของเรา
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่อย่างประชาชนทั่วไปและชาวเกษตรกรเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้แต่เห็นบอกว่าจะเป็นเหมือนเกษตรแบบใหม่ใช่ไหมคะ
ครับใช่
ยังไงคะ เกษตรทฤษฎีใหม่ใช่ไหมคะผอ.
เกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นก็เป็นโครงการของพระองค์ท่านนะครับที่ได้มีพระราชทานให้กับเกษตรกรนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีการแบ่งพื้นที่นะครับใช้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นการที่เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรเกษตรกรโดยตรง
ค่ะ ก็คือที่นี่เนี่ยได้นำเอาเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ด้วย
ด้วยครับ
นะคะ แล้วอย่างผอ.ตัวผอ.เองเนี่ยหรือว่าอย่างทุกคนที่มีการดูแลที่นี่ค่ะ มีการบอกต่ออย่างไรบ้าง ว่าสำหรับเกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้หรือประชาชนทั่วไปอะค่ะ ว่าเราจะมีการจัดการเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วไปปรับใช้ได้ให้ยั่งยืนยังไงบ้างคะ
อ๋อในขณะนี้แล้วก็จะสื่อนะฮะสื่อไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์หรือว่าโทรทัศน์ต่างๆนะครับก็เข้ามาในในช่วยช่วยในการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับในขณะนี้ก็มีหลาย
ค่ะ อืม
อองค์กรปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
จากหลายพื้นหลายหลายพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ติดต่อนะฮะมามามาอย่างไม่ขาดไม่ขาดสายเลยนะครับมาดูนะฮะในพื้นมาดู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ การศึกษาและวิจัยในพื้นที่นะครับ
อืมนะคะ สุดท้ายค่ะผอ.คะอยากให้ผอ.ได้ฝากถึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่นะคะ ว่าสำหรับการที่เราจะเอาประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชาไปปรับใช้เนี่ยควรจะต้องมีหลักแบบไหนบ้างทำให้เรามีชีวิตและความสุขอย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นในการอาชีพไหนก็แล้วแต่เชิญค่ะ
ครับในส่วนของศาสตร์ของพระราชาจะสังเกตเห็นว่าที่พระองค์นะครับได้พระราชทานสิ่งต่างๆนะครับพระองค์ท่านมีความ เมตตาต่อประสบนิกรของพระองค์ท่านนะครับในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับใน เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งพระองค์พระราชทานให้กับ ทุกๆคนได้นำไปใช้และปฏิบัติฉะนั้นในส่วนของทาง ข้าราชการนะครับ ในส่วนของข้าราชการและก็พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้นำหลักของพระองค์ท่านเนี่ยไปปฏิบัตินะครับซึ่งจะทำให้ชีวิต ความเป็นอยู่นะครับดีขึ้น อย่างสมบูรณ์นะ
ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีความสุขอย่างยั่งยืนนะคะ เราต้องมีพื้นฐานของความเข้าใจ ความพอเพียงและมีประเด็นเรื่องของศาสตร์ของพระราชานะคะ เป็นแก่นแท้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะผอ.มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุย แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเจาะลึกถึงสระเก็บน้ำนะคะ พระรามเก้าอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างแน่นอนว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันแน่นอนนะคะ ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณผอ.
ครับ
มากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Land of Love แผ่นดินไทย แผ่นดินแห่งความรัก คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปทางสถานีโทรทัศน์ News วัน วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ในส่วนของฤดูแล้งก็อย่างที่ทราบว่าน้ำจำนวนหนึ่งนะครับที่เราเก็บกักไว้ก็ไปช่วยในช่วงฤดูน้ำขาดขาดแคลนนะฤดูแล้งหรือว่าช่วงที่น้ำขาดแคลนในพื้นที่เกษตรเกษตรในในคลอง ในบริเวณคลองระบายน้ำที่ห้าและคลองระบายน้ำที่หกจำนวนถึง หมื่นหมื่นสองพันกว่าไร่นะครับที่ผ่านมานะครับเราช่วยให้ลดผลกระทบจากความเสียหายของเกษตรกรได้ในช่วงฤดูแล้งนะครับครับ
ค่ะ
นะก็อย่างที่ผมนำเรียนนะว่าน้ำเนี่ยเป็นเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมากนะครับพระองค์ท่านก็เคยมีพระราชดำรัสไว้นะขาดน้ำ ไม่มีไฟนะฮะเราก็อยู่ได้แต่ถ้าไม่มีน้ำนี่เราอยู่ไม่ได้แน่ไม่ได้แน่นอนฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ อยู่ไม่ได้แน่นอนค่ะ ค่ะ
ใน พื้นแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับควรจะนะครับควรจะมีแหล่งเก็บกักเพื่อประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเกษตร
ค่ะ
ในด้านของการ อุปโภคบริโภคนะครับในด้านของ รักษาระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมนะครับ